คลิปนี้เราจะมาเปิดลิสต์เครื่องวัดความดันยี่ห้อไหนดี ที่ทั้งแม่นยำใช้งานง่าย ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องความสะดวกและความคุ้มค่า พร้อมฟังก์ชันสุดทันสมัย ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย มาเริ่มกันที่เครื่องวัดความดัน Allwell รุ่น เอส เอ็กซ์ ห้าเก้าสาม เป็นเครื่องวัดความดันที่อ่านค่าแม่นยำ ใช้งานง่าย หน้าจอเปลี่ยนสีตามความดันที่วัดได้ มีเสียงสามารถตั้งปลุกเตือนวัดความดันได้ และมีเกณฑ์จัดระดับความดันโลหิตตามองค์การอนามัยโลก รุ่นนี้หน้าจอสามารถเปลี่ยนสีตามความดันที่วัดได้ คือสีเขียวเท่ากับค่าความดันปกติ สีเหลืองเท่ากับค่าความดันค่อนข้างสูง และสีแดงเท่ากับค่าความดันสูง มีระบบเสียงพูดเป็นภาษาไทย สามารถตั้งปลุกเตือนเพื่อวัดความดันได้ มาพร้อมการบันทึกค่าได้สองคน และเก็บบันทึกได้คนละ เก้าสิบเก้า ค่า วัดค่าความดันได้อย่างแม่นยำ และใช้งานง่ายกดเพียงปุ่มเดียวที่ตัวเครื่องก็สามารถวัดความดันได้เลย ใช้งานได้ทั้งแบบใส่ถ่าน เอ เอ จำนวน สี่ ก้อน หรือใช้งานแบบเสียบสาย ยู เอส บี กับอะแดปเตอร์ เพื่อใช้งานเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปได้ อันดับ สอง เครื่องวัดความดัน Omron รุ่น HEM แปดเจ็ดหนึ่งสอง เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ ใช้งานง่าย มีสัญลักษณ์บ่งชี้ความดันโลหิตสูงเกินมาตรฐาน และสัญลักษณ์แสดงเมื่อพันผ้าพันแขนไม่ถูกต้อง พร้อมด้วยฟังก์ชันใช้งานอื่นๆ อีกมากมาย รุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี IntelliSense เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ต้องเพิ่มลม ช่วยให้บีบรัดน้อยลง ทำให้รู้สึกสบายแขน มีสัญลักษณ์บ่งชี้ความดันโลหิตสูงเกินมาตรฐาน สัญลักษณ์แสดงเมื่อพันผ้าไม่ถูกต้อง และสัญลักษณ์แสดงการเคลื่อนไหวขณะวัดความดันโลหิต มีหน่วยความจำบันทึกการวัดครั้งล่าสุด เพื่อให้เลือกดูผลการวัดความดันย้อนหลังได้ รองรับทั้งการใช้งานแบบใส่ถ่าน หรือเสียบสาย ยู เอส บี กับอะแดปเตอร์ก็ได้ และรองรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Omron Connect ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android อันดับ สาม เครื่องวัดความดันโลหิต Lifebox รุ่น L B M ศูนย์หนึ่ง เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตต้นแขน ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวก ออกแบบผ้าพันแขนให้บีบรัดอย่างนุ่มนวล มาพร้อมการดีไซน์ปุ่มกดที่ใช้งานได้ง่าย และหน้าจอ แอล ซี ดี ที่อ่านค่าได้อย่างชัดเจน รุ่นนี้มีหน้าจอขนาด ห้าสิบสี่คูณหกสิบสี่ เซนติเมตร หน้าจอใหญ่ ทำให้อ่านค่าง่าย และมองเห็นตัวเลขได้ชัดเจน มีสัญลักษณ์เตือนเมื่อมีการตรวจจับการเคลื่อนไหวขณะวัดความดัน และมีสัญลักษณ์แสดงการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ สามารถบันทึกผลการวัดได้สองคน บันทึกสูงสุด หกสิบ ค่าต่อคน และแสดงค่าเฉลี่ยการวัด สาม ครั้งล่าสุด ใช้งานได้ทั้งแบบใส่ถ่านขนาด เอ เอ จำนวน สี่ ก้อน หรือเลือกเสียบสาย ยู เอส บี ก็ได้ อันดับที่ สี่ Allwell รุ่น สองพันห้า เครื่องวัดความดันโลหิตที่มาพร้อมฟังก์ชันวัดอัตราการเต้นของหัวใจ มีแสดงสัญลักษณ์แจ้งเตือนเมื่อหัวใจเต้นผิดปกติ ดีไซน์ตัวเครื่องกระทัดรัด ใช้งานง่ายและอ่านค่าได้รวดเร็วอย่างแม่นยำ รุ่นนี้มีฟังก์ชันวัดอัตราการเต้นของหัวใจ โดยจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนเมื่อหัวใจเต้นผิดปกติ มีแสดงค่าความดันโลหิตซิสโตลิก ไดแอสโตลิก และอัตราการเต้นของหัวใจ สามารถบันทึกค่าการวัดความดันได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่า โดยช่วงการวัดความดันโลหิตอยู่ที่ ศูนย์ถึงสามร้อย มิลลิเมตรประหลอด และช่วงการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครั้งต่อนาที ผ้าพันต้นแขนขนาด ยี่สิบสองถึงสามสิบสอง เซนติเมตร และใช้งานเครื่องวัดแบบใส่ถ่านขนาด เอ เอ จำนวน สี่ ก้อน อันดับ ห้า Allwell รุ่น JPD-HA หนึ่งสองศูนย์ เครื่องวัดความดันดิจิตอล ตัวช่วยที่จะทำให้การวัดและติดตามผลความดันโลหิตเป็นเรื่องง่าย มาพร้อมระบบเสียงพูดภาษาไทย สามารถดูผลผ่านแอปพลิเคชันได้ เพื่อติดตามและดูแนวโน้มค่าความดันโลหิต รวมถึงการใช้งานอื่นๆ ก็สามารถทำผ่านแอปได้ เป็นเครื่องวัดความดันที่เชื่อมต่อบลูทูธผ่านแอปพลิเคชัน Allwell Health เพื่อดูค่าและเก็บข้อมูลได้ มีระบบเสียงภาษาไทย แนะนำขั้นตอนการใช้งาน แจ้งผลการวัดความดัน แจ้งเตือนความผิดปกติ และสามารถบันทึกค่าการวัดความดันได้ สอง ผู้ใช้จำนวน เก้าสิบเก้า ค่าต่อ หนึ่ง ผู้ใช้ มีแถบสีบ่งชี้ระดับความดันโลหิต โดยอ้างอิงระดับความดันโลหิตตามองค์การอนามัยโลก โดยมีช่วงการวัดความดันโลหิตอยู่ที่ ศูนย์ถึงสองร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด และช่วงการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งต่อนาที สามารถเลือกหน่วยวัดความดันได้ทั้งมิลลิเมตรประหลอด และกิโลปาสคาลก็ได้ อันดับ หก เครื่องวัดความดัน Yuwell รุ่น วาย อี หกเจ็ดศูนย์ ดี เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตดิจิตอลแบบอัตโนมัติ มีเสียงพูดภาษาไทย มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ อ่านค่าได้ง่าย วัดค่าความดันแม่นยำ และเครื่องจะดับอัตโนมัติหากไม่มีการใช้งานภายใน สาม นาที รุ่นนี้หน้าจอเป็นแบบ แอล ซี ดี มีเสียงพูดภาษาไทยแจ้งค่าที่วัดได้ ค่าที่บันทึกและแจ้งความผิดพลาด ช่วงการวัดความดันเริ่มที่ หกสิบถึงสองร้อยสามสิบ มิลลิเมตรประหลอด และช่วงการวัดอัตราการเต้นของชีพจร สี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาที โดยค่าความแม่นยำสำหรับค่าวัดความดันบวกลบที่ สาม มิลลิเมตรประหลอด และอัตราการเต้นของชีพจรบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่อ่านได้ มาพร้อมข้อต่อผ้าพันแขนและรูเสียบเป็นสีส้ม เพื่อให้คุณสังเกตได้ง่ายในการต่อผ้าพันแขนเข้ากับตัวเครื่อง เครื่องวัดความดันรุ่นนี้สามารถบันทึกค่าการวัดได้ถึง เจ็ดสิบสี่ ค่า และเรียกดูค่าเฉลี่ยการวัดได้ สาม ครั้งหลังสุด รวมถึงค่าความดัน อัตราการเต้นของชีพจร วันและเวลาในแต่ละครั้งของการวัดได้ อันดับ เจ็ด Omron รุ่น HEM เจ็ดหนึ่งสี่สาม ที หนึ่ง เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติที่มีขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวก ใช้งานง่ายเพียงสัมผัสเดียว และมาพร้อมการตรวจวัดที่แม่นยำ มีหน่วยความจำที่เพิ่มขึ้น และสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ รุ่นนี้มาพร้อมผ้าพันแขนเทคโนโลยี Intelligent ที่ไม่ต้องเพิ่มลม ช่วยให้บีบรัดแขนน้อยลง ทำให้รู้สึกสบายแขน ใช้งานสะดวก มีบลูทูธสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Omron Connect ใช้งานง่ายเพียงกดแค่ปุ่มเดียว และบันทึกค่าวัดได้ สามสิบ ครั้งต่อหนึ่งผู้ใช้งาน มีสัญลักษณ์บ่งชี้ความดันโลหิตสูงเกินมาตรฐาน สัญลักษณ์แสดงเมื่อพันผ้าถูกต้อง สัญลักษณ์แสดงการเคลื่อนไหวขณะวัดความดันโลหิต และสัญลักษณ์แสดงการเต้นผิดปกติของหัวใจ ตัวเครื่องรองรับทั้งการใช้งานแบบใส่ถ่าน หรือเสียบอะแดปเตอร์เข้ากับไฟบ้านเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปได้ อันดับที่ แปด Beurer รุ่น บี ซี ยี่สิบแปด เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตที่ข้อมือ ใช้สำหรับการวัดและตรวจจับค่าความดันจากเส้นเลือดใหญ่ สามารถบันทึกผลได้อย่างรวดเร็ว และแยกประเภทความรุนแรงของผลการวัดได้อย่างชัดเจนตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก รุ่นนี้มีฟังก์ชันแสดงค่าเฉลี่ยของการวัดค่าความดันโลหิตและชีพจร โดยสามารถเรียกดูย้อนหลังได้ เจ็ด วัน พร้อมระบบแจ้งเตือน หากผู้ใช้มีแนวโน้มการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ สามารถบันทึกค่าการวัดของผู้ใช้ได้สองท่านจำนวน หกสิบ ค่าต่อ หนึ่ง ผู้ใช้ มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับแสดงผลการวัด วันที่ เวลา และมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ต่ำ นอกจากนี้ยังมีแถบสีแสดงระดับความดันที่วัดได้ตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก อันดับ เก้า Yuwell รุ่น วาย อี หกหกศูนย์ ดี เครื่องวัดความดันโลหิตแบบอิเล็กทรอนิกส์ มาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ มีฟังก์ชันการตรวจจับสายรัดต้นแขน และแจ้งเตือนเมื่อสวมผิด รวมถึงฟังก์ชันการแจ้งเตือนด้านสุขภาพ เมื่อตรวจพบความผิดปกติที่เกินกว่าเกณฑ์มาตรฐาน รุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี มีระบบเซ็นเซอร์เซมิคอนดักเตอร์ และระบบแรงดันอัตโนมัติ มีฟังก์ชันการตรวจจับสายรัดต้นแขน โดยจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนเมื่อสวมผิดวิธี มีฟังก์ชันการแจ้งเตือนการเต้นของหัวใจ จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนเมื่ออัตราการเต้นผิดปกติ และฟังก์ชันการแจ้งเตือนเมื่อมีการเคลื่อนไหว โดยจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนเมื่อมีการเคลื่อนไหวขณะที่วัดความดันอยู่ มีหน่วยความจำ เก้าสิบ กลุ่ม และสามารถแสดงค่าเฉลี่ย สาม ครั้งล่าสุดที่วัดได้ ระบบการทำงานแบบ Continuous มีความแม่นยำในการวัดค่าความดันบวกลบ สาม มิลลิเมตรประหลอด และค่าอัตราการเต้นชีพจรบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าที่วัดได้ อันดับที่ สิบ เครื่องวัดความดัน Yuwell รุ่น วาย อี หกห้าศูนย์ ดี เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตอิเล็กทรอนิกส์ มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ ทำให้มองเห็นค่าต่างๆได้อย่างชัดเจน แสดงผลการวัด เวลา สามารถเรียกดูข้อมูลการวัดย้อนหลัง และเก็บบันทึกข้อมูลการวัดได้ พร้อมเสียงผู้แจ้งค่าการวัดที่เป็นภาษาไทย รุ่นนี้แสดงผลการวัดได้ทั้งความดันโลหิต และอัตราการเต้นชีพจร มีหน้าจอแสดงผลดิจิตอลแบบ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ พร้อมทั้งแสดงเวลา และมีเสียงแจ้งค่าเป็นภาษาไทย มีแจ้งเตือนเมื่อสวมผ้าพันแขนถูกต้อง แจ้งเตือนการเคลื่อนไหวขณะวัด และแจ้งเตือนเมื่อมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ โดยช่วงการวัดที่ความดัน ศูนย์ถึงสามร้อย มิลลิเมตรประหลอด และอัตราการเต้นของชีพจร สี่สิบถึงสองร้อย ครั้งต่อนาที สามารถเก็บข้อมูลการวัดได้สูงสุด แปดสิบ ค่า และแสดงค่าเฉลี่ยการวัด สาม ครั้งล่าสุดได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็น สิบ อันดับเครื่องวัดความดันยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ